สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็ มีวัตถุมงคลนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวัตถุมงคลในวันนี้นะครับ ก็เป็น เหรียญนะครับ หลวงพ่อชา วัดเผือกนะครับ หรือว่าวัด สามกระบือเผือกจังหวัดนครปฐมนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ เป็นเหรียญสร้าง ย้อนปีพศนะครับ หรือว่าเรียกว่าย้อนยุคนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่น2นะครับ จะสร้างโดยหลวงพ่อวันนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชานะครับ วัดสามกระบือเผือก แล้วก็ดำรงตำแหน่งเจ้าวาด ในช่วงนั้นนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่สร้างพศ 2518 นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่น2นะครับ แล้วก็เป็นการสร้างย้อนพศนะครับ โดยด้านหน้านี้นะครับก็เป็น รูปหลวงพ่อชานะครับ พิมพ์หน้าแก่นะครับ นี่นะครับก็เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับ เขียนว่าพระอธิการชา วัดเผือกนะครับ นี่นะครับ พลิกมาด้านหลังเหรียญนะครับ ก็ จะเขียนว่าที่ระลึกนะครับ ในงาน ฌาปนกิจพศ 2480 นะครับ นี่ก็เป็นปีพศที่ จัดสร้างเหรียญนี้ ในรุ่นแรกนะครับ เพื่อแจกในงานฌาปนกิจหลวงพ่อชานะครับ ก็ได้มีการสร้างเหรียญแบบนี้นะครับ ในรุ่นแรกขึ้นมานะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นแรกก็จะมีการจัดสร้างทั้งหมด2พิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์หน้าแก่แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเหรียญที่ มีราคาแพงมากเลยนะครับ ในเหรียญรุ่นแรกนะครับ ซึ่ง การจัดสร้างก็มีเพียง2เนื้อเท่านั้นนะครับ มีเนื้อทองแดง และก็เนื้อเงินนะครับ โดยเนื้อทองแดงนะครับก็ สร้างประมาณ 1,000 เหรียญนะครับ แล้วก็มีราคาเช่าหาในสภาพสวยๆนะครับ ก็หลักหมื่นนะครับ ส่วนเนื้อเงินนะครับ สภาพสวยๆก็มีการเล่นหากันอยู่ในราคาหลักแสนนะครับ แต่ในส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่น2นะครับ แล้วก็เป็นการสร้าง ย้อนปีพศนะครับ ก็มีราคาเล่นหากันอยู่ในราคา หลักร้อย กลางๆถึงร้อยปลายๆเท่านั้นนะครับ นี่นะครับก็เป็น ถือว่าเป็นพระดีของนครปฐมอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับ โดยการแยกบล็อกนะครับ ระหว่างรุ่น1และรุ่น2นะครับ ก็จะสังเกตนะครับ ตรงอักขระยันต์ภาษา บาลีลาวนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยถ้าเป็นรุ่น1นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนต่อเต่านะครับ2ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น2นะครับ ก็จะเป็นเหมือนดอเด็กต่อเต่านะครับ ถ้าเป็นรูป แบบนี้นะครับ ก็ให้ตีว่าเป็นเหรียญรุ่น2ได้เลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ได้มานะครับเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้นะครับ ผิวเหรียญก็ยังมีความสวยงามนะครับติดเนื้อทองแดงอยู่นะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อชานะครับวัดสามกระบือเผือกนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับก็ สามารถใช้พุทธคุณได้นะครับก็ถือว่าเป็น พระดีของนครปฐมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็มีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับสายเหนียวนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดติดตาม ช่องเอกบูรพาไว้ด้วยนะครับ ในครั้งหน้าผมจะนำวัตถุมงคลรุ่นใดมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกก็ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ